สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวกดสั่งข้าวกระเพราเครื่องในไก่เพิ่มกุ้ง เปิดกล่องมาพูดไม่ออก เสียเพิ่ม ยี่สิบ ได้กุ้งมาตัวเดียว หลายๆคนคงเคยมีประสบการณ์ผิดหวังกับการสั่งอาหารผ่านร้านออนไลน์ หลายครั้งมีการออกมาโพสต์แฉทั้งราคาที่ไม่สมกับปริมาณ อาหารที่ได้รับไม่ตรงกับรูปภาพโปรโมทในแอปพลิเคชัน หรือบางร้านจะมีข้อบกพร่องเรื่องรสชาติล่าสุดมีชาวเน็ตท่านหนึ่งโพสต์ประสบการณ์สุดเจ็บปวดหลังสั่งอาหารตามสั่งจากร้านในแอปพลิเคชันดัง โดยเธอได้สั่งเมนูกะเพราเครื่องในไก่เพิ่มไข่เจียวและกุ้ง โดยราคาคิดเป็นข้าวกะเพราเครื่องในไก่ สี่สิบ บาท เพิ่มไข่เจียวบวก สิบ บาท เพิ่มกุ้งบวก ยี่สิบ บาท หลังจากกดสั่งไป เธอก็ตั้งตารอมื้ออร่อยมาส่งถึงบ้าน แต่เมื่อได้รับของที่สั่งเปิดกล่องออกมา ถึงกับอึ้งกับปริมาณกุ้งที่ได้รับเพราะเงินที่เสียไปเพิ่ม ยี่สิบ บาท ได้กุ้งกลับมาแค่หนึ่งตัวเท่านั้น โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่าเพิ่มกุ้ง ยี่สิบ บาท อิ่มกุ้งเลยขอบคุณครับ จนชาวเน็ตเข้ามาแซวว่าผัดแล้วร่วงออกจากกระทะป่ะคะ เธอมาตอบว่าผัดแบบมืออาชีพผัดเร็วๆ หรือมองกุ้งกระเด็น ฮ่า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  นี่คิดบวกสุดๆไปเลย ฮ่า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  และยังมีท่านอื่นเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าเกินไปเป็นหนูร้องเรียนนะโดยเธอก็มาตอบว่าเคยร้องเรียนไปไม่ได้รับการตอบรับเลย ฮ่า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  โดยอีกท่านก็ได้มาถามว่าถามจริง เธอก็มาตอบว่าจริง แล้วตอนแรกอะไข่เจียวปิดอยู่ ยกไข่เจียวออกเซอร์ไพรส์ อีกท่านก็ถามว่ากินหมดปะกุ้งอะ เธอยังยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นความจริง ไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมาใส่ร้ายร้านแต่อย่างใด นอกจากนี้เธอยังเล่าว่าหลังได้รับของ เธอได้กดร้องเรียนไปแล้ว แต่ไม่มีการตอบรับใดๆจากทางร้าน ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ